สวัสดีครับ FC ช่องลุงช้างเฉยๆลุงช้างเฉยๆวันนี้มารีวิวนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ลุงช้างมีหุ้นส่วนอยู่นะครับ คือน้ำปลาร้า2เสี่ยวนะครับน้ำปลาร้า2เสี่ยวนะครับ น้ำปลาร้า2เสี่ยวนะครับเรามี ที่สำคัญให้มีอย. อย. นะครับอย.ถูกต้องนะครับ มีขออนุญาตผลิตถูกต้องมีแหล่งผลิตนะฮะมีแหล่งผลิตนะครับ ไม่ใช่ของเถื่อนๆนะครับเราทำ เป็น อาชีพอีกอาชีพหนึ่งฮะ มีส่วนประกอบ รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับของเราเนี่ย เราเปิดตัวมาประมาณ ตีสัก2 ปี2 ปีนะครับของเราไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแต่เราเอาความจริงใจนะครับ เอาความจริงใจ เพื่อนเจ้าของโรงงานก็เป็นที่มีหุ้นส่วนกันก็เป็น ทำราชการนะทำราชการแล้วเราก็ทำตรงนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับทำอาชีพเสริมวันหยุดเราก็ ไปส่งสินค้านะครับ ปรากฏว่านะครับปรากฏว่า มีคนที่ได้ทานแล้วก็โทรมาบอกว่าใช่ผลิตภัณฑ์2เสี่ยวไหม เขาได้ทานแล้วเขาก็ติดใจในรสชาตินะครับ ก็ ให้เอาไปส่ง20 โหลท้ายรถเนี่ย20 โหลนะครับ โหลหนึ่งก็12 ขวดนะครับโหลหนึ่ง12 ขวดนะครับ ตอนนี้เราไม่ใช่ของดาราเราเป็นคนพื้นๆที่อาศัย ความจริงใจนะครับเอาคุณภาพ ยิ่งนานยิ่งนัวไม่เค็มไม่คาวนะครับ ไม่เค็มไม่คาวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราที่ผลิตมาแล้ว เราไม่ได้วางตากแดดไม่ได้วางท้ายรถนะเราจะเอาไว้เก็บในโกดัง อาจจะไปส่งเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันบรรจุกับถุงพลาสติกนะถุงพลาสติก ขวดพลาสติก ถ้าตากแดดมันจะไม่ดีกับ คนที่บริโภค คือเราจะเก็บรักษาเหมือนว่าเราทานกันในครอบครัว เพราะ พี่น้องที่ซื้อ ผลิตภัณฑ์ของเราไปทานก็ เหมือนญาติของเราเพราะว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณนะครับ ท่านซื้อขวดละ30 บาทเนี่ยก็ทานได้เป็นเดือน นะครับ จะเหยาะแบบน้ำปลายังได้เลยนะเพราะว่าของเราเป็น ปลาร้าต้มสุกฮะปลาร้าต้มสุกนะครับ รสชาติยิ่งนานยิ่งนัวยิ่งนานยิ่งนัวนะครับ ของเราเด็ดๆก็คือไม่เค็มไม่คาว กลิ่นไม่แรงกลิ่นไม่แรง กลิ่นเราจะพอดีพอดีฮะใส่ส้มตำเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับสุดยอดนะสุดยอด คือถ้าไม่ดีจริงนะไม่ดีจริงไม่ดีจริงเนี่ย ลูกค้าคงไม่โทรมาตามนะมาโทรมาตาม พรุ่งนี้ผมก็จะเอาไปส่งนะไปส่งนะครับก็ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะทำอาชีพเสริมนะครับ ถามว่า ปลาร้าตรงนี้ถ้าขายไม่หมด มันไม่เน่าฮะไม่เหมือนผลไม้นะไม่เน่าไม่เปื่อยยิ่งนานยิ่งนัวนะครับ มันจะขาย แต่อันหนึ่งก็คือการทำผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้ามันไม่ได้ขาย เหมือนผักเหมือนปลานะครับ ขายได้เรื่อยๆเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะครับ ท่าน ราคาเราตั้งคนละ30 บาทแต่ถ้าท่านเอาเยอะก็คุยราคากันนะฮะ เอาเยอะก็คุยราคากันนะครับท่านของดาราผู้มีชื่อเสียงท่านก็ขวดละ50 บาทนะ50 บาท ขวด2ขวดเราก็ส่งนะเราก็ส่งท่านไปชิมดูก่อนนะไปชิมดูก่อนถ้า รสชาติถูกใจก็ เดี๋ยวใต้คลิปผมจะมีเบอร์ไว้นะครับมีเบอร์ไว้ ช่องลุงช้างทำหลายอย่างนะทำหลายอย่าง แต่ไม่รวยสักที <laughs> นะครับเราไม่ซีเรียสนะเราไม่ซีเรียส เราอยากได้เงินบริสุทธิ์มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ มันกินอร่อยเงินบริสุทธิ์นะครับเราไม่เบียดเบียนใคร เหงื่อแตกใครจะดูถูกเราไม่ดูถูกเงินน้อยไม่คอยวาสนานะครับ เราทำเรื่อยๆนะฮะเหงื่อออกนอนหลับมีความสุขนะครับ สองเสี่ยว <laughs> สองเสี่ยวของลุงช้าง ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ สงสารคนทำมาหากินนะครับหาเช้ากินค่ำอย่างลุงช้างนะครับ ฝากด้วยนะครับน้ำปลาร้าสองเสี่ยว ขอบคุณครับสวัสดีครับ